สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ที่หน้าร้านบริษัท พี วี เค Cycle ค่ะ มาออกรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของชีวิตเลยค่ะ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่เคยมีเลยนะคะ เหตุผลที่มาออกรถวันนี้ก็คือรถกระบะโดนชนค่ะ แล้วก็ขับรถเวียนมาถึงหน้าวงเวียนน้ำพุพอดีนะคะ พอดีรู้จักกับพี่เขาให้คำแนะนำมาค่ะ ก็เลยแวบเข้ามาซื้อรถเลยนะคะ ตัดสินใจครั้งแรกที่เขาแนะนำให้นะคะ เป็น ถ้าเกิดว่าตัดสินใจมาจากบ้านนะคะ จะมา Honda Click ค่ะ แต่พี่ก็บอกว่าระบบสายพานพวกนี้ค่ะ ใช้งานดีกว่าเพราะว่าเราใช้งานไม่เยอะด้วยนะคะ ตัดสินใจมาเอาเวฟหนึ่งร้อยสิบค่ะ แต่พอเห็นสเปครุ่นนี้นะคะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ถูกใจทุกสีเลยค่ะ แต่ว่าสีที่ถูกโฉลกก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าสีดำสีแดงนะคะ ชอบสีดำแดงอันนี้มากเลยนะคะ พี่เขาให้คำแนะนำแล้วก็ให้การบริการดีมากนะคะ ตั้งแต่ตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ โทรปรึกษาพี่ที่บริษัทนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ในดวงใจสักหนึ่งคันนะคะ แวะเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่บริษัท พี วี เค Cycle นะคะ อยู่ที่วงเวียนน้ำพุนะคะ ตรงข้ามฝั่งธนาคารกสิกรไทยนะคะ รับรองรับประกันได้เลยค่ะว่าได้รถถูกใจนะคะได้รถตรงกับที่เราต้องการอย่างแน่นอนเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะบริการดีมากๆเลยนะคะ อยากได้รถในดวงใจค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ ที่บริษัท พี วี เค Cycle ค่ะ ขอบคุณค่ะ